สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับ เรามาดูกันว่าราคาอาหารที่เป็นกล่องไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับ แต่เป็นกล่องที่จัดเซตไว้ให้เลยเซตแบบใหญ่มากนะครับ มีราคาถ้าในพัทยาก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้ากรุงเทพมหานคร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆก็เพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี แล้วก็กล่องโฟมนี้ก็ฟรี มีน้ำแข็งให้ด้วย เราไปดูกันครับว่าอาหารที่คุณจะได้ส่งให้ที่บ้านคุณเลยเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงตามผมมาเลยครับมาครับ โอ้โห นี่เลยครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยพนักงานของเราก็เรียงไว้นะครับมาดูอาหารกันเลยครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็จะ มีครบเลยนะฮะมีถุงแบบนี้ไปให้เลยแล้วก็อัดน้ำแข็งข้างล่างไปให้แบบนี้นะครับ มีปลากระพง ปลาหมึกกั้ง ปู นะฮะปูได้แบบสองแบบเลยมีปูม้าด้วยแล้วก็อันนี้เขาเรียกปูอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ ก็มีหอยเชลล์หอยแมงภู่กั้งหอยหวาน กุ้งแม่น้ำนะฮะ อ่ะนี่เลยนะฮะตามนี้เลยนะครับ อาหารทะเลสดๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มก็ได้ด้วยนะครับพร้อมอาหารทะเลตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับถ้าในพัทยานะครับสั่งวันนี้ก็จัดส่งวันนี้เลยแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับนะฮะสินค้ารอไม่ถึงสองวันนะฮะได้กินของอร่อยรออยู่ที่บ้านเลยไม่ต้องไปตลาดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งอะไรอีกแล้วราคานี้นะฮะจัดให้ถึงบ้านเลยครับ